วันนี้น้องชาย
สวัสดีครับผมเหลียงตองสิมาวินหรือว่าชาโดนารินครับ
อ่า ครับวันนี้เจอใครครับผม
เจอกับเอ่อ
ออเกเนียน
ออกิเนสครับ
เคยชกกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเห็นว่ายังรูปร่างเนื้อตัวว่าเช้านี้
เห็นแล้วครับ
เรานี่น่าจะลอยกว่านี้นิดไหม
เราได้สูงกว่าใหญ่กว่า
ได้สูงกว่าอายุนี่ไม่ได้เปรียบนะเขาได้เปรียบอายุเราจะเสียเปรียบอายุนะเอารถสูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้า
น้ำหนักของเราไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆหกสิบห้าหกสิบห้า
ปีนี้ปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
ปีนี้ยี่สิบเอ็ดครับ
ซ้อมอยู่สิงห์มาวินเนี่ยนะกี่วันรอบนี้
ครับ เขามาสามอาทิตย์กว่า
เวทนี้โอเคไหม
ก็โอเคครับ
มันใหญ่ไปไหมร้อยสามห้าเนี่ย
พอดีนะครับวันนี้
เคยชกอย่างร้อยสามห้านี่
ยังไม่เคยครับ
ครั้งแรกอ่ะผลงานล่าสุดเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ก็ชนะพี่ซุปเปอร์แบ็กมา
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสามครับ
อ๋อก็ร้อยสามสามวันนี้ขยับมาร้อยสามห้านะก่อนหน้านั้นสองไฟเป็นไงผลงาน
ใช่ครับ ก่อนหน้านั้นก็ชนะพี่ซุปเปอร์แบ็กแล้วก็แพ้นภพน้อยครับ
ก็คือชนะมาสองไฟ อ่า
แพ้แพ้
แพ้สอง
แพ้สองชนะหนึ่งครับ
อ่าก็กลับมาแจ้งเกิดแล้วนะวันนี้วันนี้ก็เจอของนอกนะ
ใช่ครับ
เขาเห็นไหมเขามีอะไรพิเศษบ้างสำหรับที่เขามาชก
ก็มีหมัดครับ
เขาประเภทเปิดเกมนะ
ใช่ครับ
คือถ้าการหมัดได้นี่
ก็กินสบายครับ
วันนี้เรามีลูกเตะขาเจาะยางไหม
ก็มีลูกทีเด็ดอยู่ครับ
ซ้อมมาเรียบร้อยนะที่ที่ค่ายนะเราปล้ำกับใครหลักๆที่ค่าย
ใช่ ปั้มกับตะบอแก้วชาโดแล้วก็ขุนนานเล็ก
โอ้โหตัวดีๆอย่างนั้นเลยแต่นั้นเรียวแรงไม่มีหมด
ครับ
สามยกวันนี้ นำไปก่อนแน่
ไม่ครับสามยกก็ดูไปก่อนครับเดี๋ยวหมดแรงไม่ได้
เรียวหมดแรงแต่คิดว่าร่างกายวันนี้ปึ๊กไหมเอาปึ๊กไหม
เพื่อกับเต็มร้อยครับ
ปึ๊กกว่ารอบปึ๊กกว่ารอบทุกทุกไฟที่ผ่านมาไหม
ไฟที่แล้วเพื่อกว่า
ออกปึ๊กกว่ารอบนี้ก็ถือว่าร่างกายเนื้อตัวนี่ฮะเด่นทุ่งทองนะเพิ่งผ่านตาชั่งเรียบร้อยอ่าลูกหลานจากจังหวัด
ชาวสงขลา
ชาวสงขลาของเรานี่ขวางหน้าเสียบ
ครับ
อ่ะคว้าแขวนครับเชียร์นะครับวันนี้
ก็คืนนี้ฝากเชียร์เด่นทองสิงห์มาวินด้วยนะครับแล้วก็คืนนี้จะเอาชัยชนะกลับบ้านให้ได้ครับ
อ่าคู่รองครับคู่รองครับคู่รองอ่า เจ เค สิบแปดนะโอเคขอบคุณน้องชายสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับแนะนำตัว
สวัสดีครับ
ออกเกเนียน พีเคแสนชัยมวยไทยยิมมานะ
ครับ ครับ
ซ้อมอยู่ที่นั่นเลยไหม
เอ่อซ้อมอะไรนะ
ซ้อมซ้อมอ่ะซ้อมแวร์ พีเค
ใช่พีเคครับ
กี่วันกี่วัน how many day
ประมาณหนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือน
ครับ
สูงเท่าไหร่สูง
ร้อยเจ็ดสิบสอง
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่ฟรีฟรี
เอ่อประมาณเอ่อประมาณ หกสิบหกสิบหกสิบเจ็ด
อ๋อหกสิบหกสิบเจ็ดนะอ๋อ
ครับ
น้ำหนักปล่อยๆนะ
ครับ
อ๋อผลงานล่าสุดเป็นไงผลงานล่าสุด last fight last fight
เอ่อชกที่นี่กับเอ่อเพชรเพชรศิริชัยแพ้
win win อ๋อแพ้แพ้มากี่ไฟต์แล้ว
แพ้คะแนน สาม
สามไฟต์นะ
ครับ
วันนี้เท่าไหร่ร้อยสามห้าเหรอ
ใช่ครับ
เช้าเหยียบแต่ชั่งเกินปะ
เอ่อจุดสองขีด
จุดสองสบายสบายร้อยสามห้าเคยชกยัง
อะไรนะ
ร้อยสามห้านี่เคยชกกี่ครั้งละ
เอ่อประมาณสี่ครั้ง
สี่ครั้งนะ
ครับ
นี่เราชกมวยไทยมาในประเทศไทยในกี่กี่ไฟต์แล้ว How many fight in Thailand
เอ่อ ที่ที่เมืองไทยประมาณยี่สิบ
ยี่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบครั้งนะ
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
เอ่อสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด
ครับ
โอ้นี่ร่างกายนี่ก็ถือว่ายังปึ๊กนะสามสิบเจ็ดนะ วันนี้เจอใคร
เอ่อเด่นทุ่งทอง
เคยชกกันไหม
ไม่เคยครับ
เห็นเห็นก็ยังใครสูงใครเตี้ยกว่า
สูงสูงนิดเดียวครับ
วันนี้เราไปประเภทไงมวยหมัด
เอ่อ
เด่นทุ่งทองเป็นไง
มวยหมัดแล้วก็มวยเข่า
อ๋อเด่นทุ่งทองเขามีเข่าอ่ะนะ
ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
เอ่อขอบคุณครับทุกคนเอ่อ มาเชียร์แล้วก็กำลังให้กำลังใจครับครับ
อ่า อ่า say hello for the European.
Thank you, thank you to everybody who's uh, who supports me and watches my fights. You know I'll always put on a good fight. Thank you.
How, how many percent today for the win?
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ โอเค ชนะแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค ขอบคุณครับ โอเคครับ